หลวงพ่อไปวัดกำแพง รุ่นหยดน้ำ เป็นพระที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นการหล่อโบราณ ในการตรวจสอบพระนั้น ง่ายมากสำหรับผู้ที่มีความรู้ ความรู้นั้นประกอบด้วยโลหะศาสตร์วิทยา ศิลปศาสตร์ โบราณศาสตร์ โบราณศิลป์ และวัสดุศาสตร์ พระเหล่านี้หาได้ยากมาก พระนี้อายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า พระแท้นั้นหาได้ยาก แต่พระที่ค้าขายนั้นหาได้ง่าย พระนี้มีคุณสมบัติตรวจสอบได้มากมายในยุคสมัยนี้ การใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยในยุคสมัยนี้ไม่ว่าจะ Fluorescence เซม ดิจิตอลพันเอ็ก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น สำหรับผู้ที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เล่า บางคนกล่าวอ้างแต่ความรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อย่างเก่งก็มัธยมศึกษาตอนปลาย บางคนอาจจะก้าวล้ำขึ้นอยู่วิทยาศาสตร์สำหรับมหาวิทยาลัย แต่เป็นคณะที่ไม่ได้มีความรู้ประสบการณ์ที่สูงเพียงพอ สำหรับ Engineering Metallurgy Analysis การศึกษาเหล่านั้น ปฏิบัติการทั้งทฤษฎีประวัติศาสตร์ ในห้องโลหะวิทยา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ การศึกษาของพระเหล่านั้นก้าวล้ำเกินกว่าบุคคลที่อยู่ในยุคสมัยนี้ ไม่ว่าคุณจะศึกษาเช่นไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่ได้พบพระที่แท้จริง นั่นคือไร้สาระในการเรียนรู้ คราวนี้มาขยายเนื้อพระด้วยกล้องโทรศัพท์แค่ หกเอ็กซ์ จากโทรศัพท์เท่านั้น นี่คือภาพที่ปรากฏด้วยกล้องโทรศัพท์ธรรมดา พระนี้ดั้งเดิมถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติก และครอบคลุมด้วยสารที่เคลือบคลุมจากการหล่อและเก็บไว้ดั้งเดิม และเมื่อผ่านกาลเวลามาผู้นั้นได้การห่อหุ้มด้วยพลาสติก เพื่อการดูแลรักษาพระ เมื่อกาลเวลาข้ามมา ต้องการศึกษาเนื้อพระที่แท้จริงของบุคคลต่างๆในยุคหลัง จึงได้จัดการ แงะพลาสติกนั้นแตกออกเพื่อศึกษาเนื้อโลหะวิทยาที่แท้จริง ซึ่งผู้ที่มีความรู้ที่แท้จริงเรียนรู้ได้ง่ายดายมากและสูงล้ำกว่าพวกที่ค้าขายพระในสากลของระบบการค้าขายพระ ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมทุกศาสตร์และทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือความเป็นเอกของประเทศไทยที่เรียกกล่าวว่า สิงห์เหนือเสือใต้ เสือใต้นั้นหมายถึงหลวงพ่อไปวัดกำแพง พระโลหะที่หล่อในอดีตนั้น มีพุทธานุภาพที่สูงล้ำกล่าวได้ว่า บุคคลต่างๆถ้าไร้วาสนาไม่มีทางได้พบ เมื่อพบก็ไม่มีความเข้าใจ การศึกษาพระนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและถือเป็นเรื่องที่มีสาระอย่างสูงส่ง พระเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏสู่ผู้คนโดยทั่วไป <coughs> ผู้ที่สามารถเรียนรู้พระเหล่านี้ได้ โดยมากพระจะเป็นผู้เลือกและนำมาศึกษาอย่างง่ายดายด้วยพลังพุทธานุภาพของเหรียญที่ปรากฏด้วยวัสดุศาสตร์และทุกสิ่งทุกอย่างง่ายดายมากสำหรับการเรียนรู้ที่สูงล้ำกว่าระบบที่ค้าขายพระที่ปรากฏในแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่าผู้ที่มีความรู้ก้าวก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูง การใช้อุปกรณ์ แวนเทส เซม ฟลูออเรสเซนซ์ เอ็กซเรย์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงอุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษาพระ แต่ผู้ที่ใช้อุปกรณ์เหล่านั้น ความรู้ไม่ถึงและไร้วาสนาที่จะหาพระที่แท้จริง นั่นคือเรื่องที่น่าอับอายของผู้คนทั้งแผ่นดิน ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า พระกลับสงบนิ่ง โอกาสที่จะได้เห็นพระที่แท้จริงในชีวิตของผู้คนนั้นไม่ง่ายเลยสำหรับการเรียนรู้ที่แท้จริง นี่คือประสบการณ์ที่เป็นเอกของแผ่นดินประเทศไทย อย่าลืมหาจุดให้ได้ว่าพระแท้ควรเป็นเช่นไร ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปเลย เพราะว่าคนที่มีความรู้วิชาการที่สูงล้ำกว่าสมาคมเหลยถ้วยนั้นกระจ่างชัด วันนี้ ท่านก็แค่ ไม่พอใจ แต่ความบรรลัยและความแท้จริง นั้นย่อมปรากฏ ถ้าคุณ เป็นหัวหน้าที่ทำการค้าขายแต่ผลสืบไปในวันข้างหน้าปรากฏว่า พระที่ท่านค้าขายนั้นเป็นของเด็กเล่น บรรลัยละสิ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเป็นจริงที่ก้าวล้ำไม่มีใครด้อยกว่าใคร ทุกสิ่งทุกอย่างจะตอบสนองบน พระแท้ ต้องแท้ด้วยเหตุผลสร้าง ในปีนั้นเท่านั้น ไม่มีใครที่สามารถ จะปลอมแปลงได้ เพราะนี่คือ เสือใต้แห่งแดนสยาม เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง สองสี่เจ็ดแปด รุ่นหยดน้ำ